วิชาวิทยาการคำนวณ ชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 EP5 เรื่อง มุมกล้อง โดยคุณครูภัทรพงศ์บุญห่อ หรือครูป๊อปนะครับ และก็ทีมงานสีบนฟิล์มสตูดิโอครับผม มุมกล้อง Camera Angle หมายถึงทิศทางการตั้งกล้องกับวัตถุนะครับ มุมกล้อง Camera Angle มี 3 แบบนะครับ มุมที่ 1 ก็คือมุมสายตานก หรือจะเรียกสั้นๆว่า Bird Eye View นะครับ มุมที่ 2 คือมุมมด ภาษาอังกฤษว่า Ant Eye View มุมที่ 3 คือมุมระดับสายตาปกติของเรานะครับ เรียกว่า Eye View มุมที่ 1 นะครับ มุมสายตานกหรือ Bird Eye View เป็นมุมถ่ายมาจากด้านบนนะครับ แทนสายตานกที่อยู่บนท้องฟ้า หรือผู้กำกับบางคน ความหมายเป็นมุมของเทพเจ้า เบื้องบนที่ทรงอำนาจ มองลงมาหาตัวละคร หรือตึกหรือหน้าผา เพิ่มความน่าหวาดเสียวมากขึ้นนะครับ เขาเรียกว่ามุมสายตานก ปัจจุบันนี้ก็ใช้โดรนนะครับในการบินนะครับ ในการถ่ายนะครับ มุมที่2นะครับ เรียกว่ามุมมด ภาษาอังกฤษเรียกว่า Ant Eye View ก็คือมุมที่ต่ำกว่าระดับสายตาของตัวละคร แล้วเงยกล้องขึ้นประมาณ 70 องศานะครับ ให้ความมั่นคง น่าเกรงขาม ทรงพลังอำนาจ ความเป็นวีรบุรุษ เช่น ช็อตของคิงคองยักษ์ ตึกอาคารสิ่งก่อสร้าง สัตว์ประหลาดนะครับ พระเอกนะครับ คนที่ตัวเล็กๆ ถ้าเราถ่ายกล้องให้หงายขึ้นนะครับ ไปหาด้านบนเนี่ยเขาเรียกว่ามุมมดนั่นเองนะครับ ทำให้ตัวใหญ่ขึ้นได้นะครับ 3นะครับ มุมระดับสายตา ที่เราเรียกว่า eye view นั่นเองนะครับ กล้องจะตั้งอยู่ในระดับใบหน้า หรือระดับสายตาของนักแสดงนะครับ หรือช่างภาพ มุมกล้องที่ตั้งไว้ในระดับเดียวกับสายตาของตัวละคร หรือระดับเดียวกับกล้องที่วางไว้บนไหล่ของช่างกล้องนั่นเองนะครับ เขาเรียกว่า eye view นะครับ